เป็ดอาบน้ำในคลอง ก๊าบ ก๊าบ เป็ดอาบน้ำในคลอง ก๊าบ ก๊าบ เป็ด เป็ด เป็ด是鸭子，发音เป็ด的时候，它有ดอเด็ก在后面，舌头要顶在上面，เป็ด เป็ด เป็ด อาบ 发音อาบ的时候，ออาบออาบ อาบ บอใบไม้在后面，发音的时候嘴巴要合起来，อาบ อาบ อาบ น้ำ น้ำ น้ำ是水，น้ำ是水 อาบน้ำ是洗澡，อาบน้ำ洗澡，เป็ดอาบน้ำ เป็ดอาบน้ำ 鸭子洗澡。ใน ใน是内或是里面，ใน是内或是里面คลอง คลอง คอลอ คอลอ要同时发音 คอลอ คอลอ องอ คลอง发音คลอง的时候嘴巴扁扁，คลอง คลอง คลอง是河，是小河，คลอง是河，不是大河，是一般的河。คลอง คลอง ในคลอง在河里面เป็ดอาบน้ำในคลอง ในคลอง是在河里เป็ดอาบน้ำ鸭子洗澡ในคลอง在河里เป็ดอาบน้ำในคลอง鸭子在河里洗澡ก๊าบ ก๊าบ发音ก๊าบ的时候嘴巴要合起来ก๊าบ ก๊าบ ก๊าบ ก๊าบ是鸭子的声音ก๊าบ ก๊าบ เป็ดอาบน้ำในคลอง ก๊าบ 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 ก๊าบ发音ก๊าบ ก๊าบ的时候嘴巴要合起来ก๊าบ ก๊าบ ก๊าบ เป็ดอาบน้ำในคลอง 鸭子在河里洗澡เป็ดอาบน้ำในคลอง เป็ดอาบน้ำในคลอง鸭子在河里洗澡ก๊าบ ก๊าบ ก๊าบ เป็ดอาบน้ำในคลอง ก๊าบ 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 เป็ดอาบน้ำในคลอง ตาก็จ้องแลมอง ตาก็จ้องแลมอง ตา是眼睛ก็它是也จ้องจ้อง它是盯着แลแล它是斜斜着看มอง它是往前看จ้อง是盯着看แล它是斜斜的看มอง它是望着看จ้องแลมอง จ้องแลมอง盯着看到处看จ้องแลมอง盯着看到处看ตาก็จ้องแลมอง 眼睛也盯着看เพราะเพราะเพราะพอรอ也同时发音พอรออเพราะเพราะ是因为เพราะในคลอง河里面มี是有มี是有หอย发音หอยหออยหอยหอยหอย发อ的音อ的音หอยหออยหอยหออยหอยหอย是贝壳หอย这个是หอย所有的贝壳叫做หอยหอยหอยปลาปลา是鱼หอยปลาปลาปลออาปลาปลออาปลาปอปลา跟ลอลิง要同时发音嘴巴扁扁ปลาปลาปลาปูปู是螃蟹หอยปลาปูหอยปลาปูหอยปลาปูตาก็จ้องแลมองเพราะในคลองมีหอยปลาปูตาก็จ้องแลมองเพราะในคลองมีหอยปลาปูกาบกาบกาบเป็ดอาบน้ำในคลองตาก็จ้องแลมองเพราะในคลองมีหอยปลาปูกาบกาบกาบเป็ดอาบน้ำในคลองตาก็จ้องแลมองเพราะในคลองมีหอยปลาปู我们要注意就是ในคลองในคลอง这个คลอง跟จ้องมอง它是押韵要同音的ตาก็จ้องแลมองคลองจ้องมอง它是押韵的所以它会音一样的后面是发องออง的音องออง的音กาบกาบกาบเป็ดอาบน้ำในคลองตาก็จ้องแลมองเพราะในคลองมีหอยปลาปูกาบกาบกาบเป็ดอาบน้ำในคลองตาก็จ้องแลมองเพราะในคลองมีหอยปลาปูกาบกาบกาบเป็ดอาบน้ำในคูคูคู是小溪或是水沟คู是小溪或是水沟กาบกาบกาบเป็ดอาบน้ำในคูเป็ดอาบน้ำในคู鸭子在小溪里洗澡กาบกาบกาบเป็ดอาบน้ำในคู ตาก็จ้องแลดู เพราะในคูมีหอยปูปลา จ้อง是盯着看，แล是斜斜着看，ดู是用心看，就像看书、看电影、看 YouTube 都是用ดู ดู ดู จ้องแลดู，在这边它也是盯着看，ตาก็จ้องแลดู เพราะในคู因为在小溪里面มีหอยปูปลา มีหอยปูปลา这一句我们要注意，就是เป็ดอาบน้ำในคู这个คูตา要จ้องแลดู เพราะในคูมีหอยปู ปู ปู ปลา ปู 螃蟹在ปลา的前面ก๊าบ ก๊าบ ก๊าบ เป็ดอาบน้ำในคู ตาก็จ้องแลดู เพราะในคูมีหอยปูปลา หอย หอย是贝壳，ปู是螃蟹，ปลา是鱼。这一句要注意，就是要先讲螃蟹，ปู才讲ปลา เพราะในคลองมีหอยปูปลา ก๊าบ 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 เป็ดอาบน้ำในคู ตาก็จ้องแลดู เพราะในคูมีหอยปูปลา ก๊าบ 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 เป็ดอาบน้ำในคู ตาก็จ้องแลดู เพราะในคูมีหอยปูปลา ก๊าบ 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 เป็ดอาบน้ำในคลอง ตาก็จ้องแลมอง เพราะในคลองมีหอยปลาปู ก๊าบ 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 เป็ดอาบน้ำในคลอง ตาก็จ้องแลมอง เพราะในคลองมีหอยปลาปู ก๊าบ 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 เป็ดอาบน้ำในคู ตาก็จ้องแลดู เพราะในคูมีหอยปูปลา ก๊าบ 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 เป็ดอาบน้ำในคู ตาก็จ้องแลดู เพราะในคูมีหอยปูปลา ก๊าบ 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 เป็ดอาบน้ำในคลอง ตาก็จ้องแลมอง เพราะในคลองมีหอยปลาปู ก๊าบ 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 เป็ดอาบน้ำในคู ตาก็จ้องแลดู เพราะในคูมีหอยปูปลา ก๊าบ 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 เป็ดอาบน้ำในคลอง ตาก็จ้องแลมอง เพราะในคลองมีหอยปลาปู ก๊าบ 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 เป็ดอาบน้ำในคู ตาก็จ้องแลดู เพราะในคูมีหอยปูปลา ก๊าบ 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 เป็ดอาบน้ำในคลอง ตาก็จ้องแลมอง เพราะในคลองมีหอยปลาปู ก๊าบ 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 เป็ดอาบน้ำในคู ตาก็จ้องแลดู เพราะในคูมีหอยปูปลา